ท่ามกลางความมืดมนที่แสงอาทิตย์ไม่อาจเข้าถึง สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ คืบคลานอย่างเงียบงัน มันคือตะขาบในตำนานที่ชาวบ้านขนานนามว่า ตะบองพลำ ไม่ใช่ตะขาบธรรมดา มันมีลำตัวยาวเกือบ 3 เมตร เกล็ดสีแดงเพลิงวาววับ ราวกับถูกตีจากเหล็กลุกไฟ เมื่อมันเคลื่อนตัว เสียงเสียดสีของปล้องเกล็ด ดังคล้ายเสียงกลองในพิธีกรรมโบราณ ว่ากันว่า ตะบองพลำเกิดจากวิญญาณของนักรบโบราณ ที่ถูกสาปให้กลายเป็นอสูรเฝ้าขุมทรัพย์ใต้ดิน หรือประตูสู่โลกวิญญาณ มันไม่กินเหยื่อเพื่อความอยู่รอด แต่มันกินเพื่อป้องกันไม่ให้ใครบางคนได้สิ่งที่ไม่ควรได้ ผู้เฒ่าผู้แก่เตือนเสมอว่า หากคุณได้ยินเสียงสั่นกระหึ่มของดินใต้ฝ่าเท้า อย่าหันกลับไปมอง เพราะตะบองพลำอาจจ้องคุณอยู่แล้ว ในโลกแห่งวิทยาศาสตร์ มันอาจเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ในป่าลึก บางคนเชื่อว่ามันยังมีชีวิตและรอคอยอยู่จริงๆ